ไม่ไม่ไปกวยโน้นไว้สัตว์
อะไรของมันวะ
เอ้ากวยโน้นก็มีให้ไป ดูแล้วทรมาน
เฮ้ย
รุ่นใหญ่เหนื่อย เฮ้ยพี่
ไม่เกี่ยว
เบาร้อนแสงเลย
ไม่เข้ากูสักทีเบาไปย้อน เดี๋ยวด่าเรื่องไม่เข้าเลย
อ้าวออมสินมาแล้วเว้ย ดูดูดูด้วยดูด้วยส่งกันดีมีน้ำหนักหน่อย อันนี้รุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็ก นี่ครับ new coach นะครับ new coach เนี่ยไม่อะไรกลุ่มไว้ใส่สีเหลืองมาขี้หมา
เออไม่ฟังเรื่อเรื่อเรื่อกัน
ช่วงนี้นะครับมีวันหยุด ยาวติดติดกันนะครับ เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ทำงานวันหนึ่งฟันหลอห้าเมษา ส่วนวันอังคารก็หกเมษาวันจักรีวันหยุดนะครับวันนี้เด็กก็หยุดไปเยอะหลายคนนะครับหลายบ้านไปเที่ยวกันนะไป ไปงานไปการประเพณีนะครับก็ไม่เป็นไร ซ้อมมาต่อไปนะครับเด็กบางใหญ่ FC อะคาเดมี่นะครับเรามีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันมาแล้วนะครับ นะครับหลังเมษายนนั้นไปรายการมาบึมเลยนะครับรุ่นเล็กก็เหมือนกันนะครับรุ่นเล็กนี่เยอะมากครับโดยเฉพาะไทยยูทลีกนะครับรุ่นสิบขวบและสิบสองขวบนะครับจากสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับเราก็ได้รับสิทธิ์เข้าเล่นในรายการนี้นะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่เลยนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่ก็มี นานาชาติรอนะครับมีรายการ พี เอ นะที่ชลบุรีนะครับกับฝรั่ง นะครับใครสนใจจะมาสมัครมาด่วนเลยนะครับ นะครับโดยเฉพาะรุ่นเล็กนะครับ ยู สิบ ยู สิบสอง นะครับ เราจะต้องส่งชื่อให้กับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับทุกรุ่นมีรายการแข่งหมดนะครับคอนเนอร์เอ่อรายการ นะครับ เมเจอร์หลักๆนะครับกลับมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ทยอยกันนะครับ